อาสาลงผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
อืม
เอาไหมคนกรุงเทพ
นอกจากจะจับงานนะ เรื่องของแตงโมแล้วเนี่ยคือมาแบบพลิกหน้ามือหลังมือมากเลย
อ่า
คือตอนนี้พรรคเล็กเนี่ยเขาจะปั่นป่วนกันอยู่นะว่าเออจะยกมือโหวตให้ไม่โหวตให้คุณเต้ไม่สนใจ
อืม อืม
คุณเต้สนใจแต่เรื่องแตงโม
ใช่
ตอนนี้ไปคอยดูแลคอยคุ้มกันคุณแม่
คุณแม่
เออคุณแม่
<laughs> คือแกไม่เอาดีแล้วทางการเมืองเนี่ยแกไปเอาดีทางนี้แล้วทางการข่าวแล้วเออ
เออ ใช่ เออ หวังหวังเกาะกระแสไงพอเลือกตั้งงวดหน้าเนี่ยจะได้ติดกับเขามาบ้างเพราะว่างวดหน้าเนี่ยพรรคเล็กเนี่ยเหนื่อยแน่ๆอืม
อ่าหวังก็กระแสแตงโม อ่า ปี เออแล้วแกประกาศเลยนะว่า เออปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แกจะลงผู้ว่ากทม
ค่ะ อืม
ตอนนั้นก็จะประมาณอายุเท่าไหร่พี่สี่สิบเก้า
อ่าสี่สิบเก้าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณเต้มงคลกิจนะคะจะอายุประมาณสี่สิบปีค่ะ
อ่า อืม
คือคุณเต้มงคลกิจนะจะเกิดเนี่ยวันที่ประมาณช่วงเดือนกันยายนนะวันที่ยี่สิบห้ากันยาสองสี่ค่ะเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยคุณเต้ก็จะอายุสี่สิบ
อืม อืม
พอกันยาปุ๊บเนี่ยจะอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะเพราะฉะนั้นก็นับไปแล้วกัน ก็สี่สิบเอ็ดนะปีนี้สี่สิบเอ็ดนับไปอีกเนี่ยสองห้าเจ็ดสี่
อืม ก็เก้าปี
ก็เออเก้าปีเนี่ยสี่สิบเก้านะที่บอกว่าเนี่ยรอสะสมประสบการณ์ก่อนชาวกทมปีสองห้าเจ็ดสี่พบกันตอนนั้นอายุสี่สิบเก้าปีคงไม่แก่เกินไปนะครับ
สี่สิบเก้านั่นแหละสี่สิบเก้านะอ่า อืม
เออทำไมนะก็เดี๋ยวคุณชัชชาติก็อยู่ไปอีกสี่ปีอีกสี่ปีแล้วเดี๋ยวผู้ว่าคนใหม่อีกสี่ปีอ๋อแล้วก็หลังผู้ว่าคือ
อ่า อ่า
รออีกสองผู้ว่า
อีกสองสมัย
อืม
รอคุณชัชชาติแล้วรอแต่ว่าคือมันคิดอะคิดได้นะแต่เขาจะเลือกหรือเปล่าเนี่ย
หืม อ่า
<laughs> มันต้องมันคนละประเด็นกันนะสสเต้นะเออ
เออเออ คนกรุงเทพด้วยนะเออ
เออใช่เอออ่ะ
อ่าแล้วก็ในโพสต์ของสสเต้เนี่ยนะโอ้ยเขาก็จะมีหลากหลายลีลานะเหมือนคือนอกเหนือจากว่าประกาศตัวว่าอยากจะลงผู้ว่าแล้วเนี่ยทางสสเต้มงคลกิจเนี่ยนะคะก็จะมีภาพเนี่ยทั้งภาพและอะไรนะออกกำลังกายจนกระทั่งเหนื่อยอ่ะเออนี่นี่มีภาพนี้ออกกำลังกายจนกระทั่งเหนื่อยเลยนะแล้วก็บอกเลยบอกหมดแรง
ต่อไปอืม อืม นี่
อืมหมดแรงและอีกภาพหนึ่งเนี่ยคือถูกใจมากเลยบอกอายุตัวเอง เนี่ยโพสต์บอกว่าอายุสี่สิบปีแปดเดือนแล้วนี่นี่เห็นไหม
อ๋อ อ๋อ
คือขำคนที่เข้ามาคอมเมนต์
อืม
คนที่เขาคอมเมนต์เขาจะบอกว่าทำไมหน้าแก่จังครับท่าน <laughs> บางคนก็บอกว่า เนี่ยสี่สิบเลยมาสองปีแล้วใช่ไหมเนี่ยก็เข้ามาล้อคุณเต้มงคลกิจค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยนะเวลาโพสต์อะไรไปเนี่ยเจอคนตอบกลับนี่หน้าหงายเลยนะ
อืม
เออ
อ่ะ
ก็เป็นลีลาของทางคุณเต้เขานะอ่ะนี่ไปต่อที่ รัฐมนตรีแหม่มกันบ้างมนัญญา
อืม
มนัญญาไทยเศรษฐ์นะคะ
อ่า
ก็มีอยู่ช่วงเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของพรรคภูมิใจไทยเขาไปเปิดตัวสสนะคะที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะโอ้โหบรรดารัฐมนตรีสส
อ่า
ที่บิ๊กบิ๊กทั้งหลายแหล่ของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยยกโขยงไปที่ศรีสะเกษกันหมดเลยแล้วก็แน่นอนนะคะทางคุณมนัญญาเนี่ยก็ไปในงานงานนี้ด้วยแล้วดูดีไปถ่ายรูปกับคนศรีสะเกษเต็มไปหมดเลย
อืม
ก็คงเป็นสมาชิกของพรรคภูมิใจไทยนั่นแหละที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะใส่เสื้อสีน้ำเงินอยู่นะ
อืมครับผมอ่ะ
ก็เลยทำให้คุณมนัญญาเนี่ยนะคะออกมาโพสต์เลยบอกว่าไม่ได้รักแค่คนอุทัยนะคนทั่วไปก็รักนะคะคือเหมือนกับจะบอกว่าฉันก็รักคนศรีสะเกษนะไม่ได้
อ่าใช่
รักเฉพาะคนในพื้นที่ที่จังหวัดอุทัยธานีเท่านั้น
อืม อ่ะ
อืม
ครับผม
อ่ะ ต่อ
อ่า
ยังมีเวลาอีกไหมเนี่ยอืม
อ่าก็มีเรื่องรองกวางนะล่าสุดที่
ค่ะ
เดินทางไปต่างประเทศใช่ไหมพี่เด้ง
อืม
เดินทางตามท่านรองอนุทินไปประชุมอนามัยโลก
ค่ะนี่ไงนี่ไง
ที่ อ่าสวิตเซอร์แลนด์
ที่สวิตเซอร์แลนด์อืม
แล้วก็แม่
ก็เลยทำให้ตัวของรองกวางเนี่ยดูเหมือนจะชีพจรลงเท้ามากเลย
โอ้ไปต่างประเทศติดติดกันเลยนะหลายทริปเลย
เออ ใช่ท่านผู้ชมจำได้ไหมว่าเรามาเมาอยู่บ่อยๆหนก่อนเนี่ยตอนช่วงสงกรานต์ก็ไปเที่ยวนิวยอร์กแล้วไปนานมากแล้วพอหลังจากนิวยอร์กเสร็จปุ๊บกลับมาเมืองไทยอ้าวตามนายกอีกแล้วไปประชุมไปไปประชุมอาเซียนสหรัฐ
อืม อ่า อ่า สหรัฐอ่าที่ดีซี
ที่ดีซีสหรัฐอเมริกา
อ่า
อ่าแล้วก็เนี่ยทริปล่าสุด
กลับมา อืม
ตามคุณอนุทินไปที่เจนีวาที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
อืม ก็เรียกว่าชีพจรลงเท้า
อ่า
ไปต่างประเทศกันติดๆเลยเนี่ยตอนนี้โกอินเตอร์อย่างเดียวเลยอ่าตอนนี้
อืม ใช่โกอินเตอร์
อ่าโกอินเตอร์เนี่ย
กลับมาก็หน้าขาวผ่อง
ขาวผ่องเลยเนี่ยโอ้โหอ่ะ
เออเนี่ยถลงแถลงไม่ต้องแถลงแล้วปล่อย <laughs> ปล่อยให้โฆษกกัน
เออ
โอ้ยรองรัชดาเนี่ยทำหน้าที่อยู่สองคน
อ่า อ่ะ อ่ะ
อ่ะได้เวลาต้องพักแล้วนะคะเราพักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ครับผม